สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะ ผมจะพาสมาชิกนะครับมาสรุป รัฐบาลไทยชุด3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างในบินเดียวกันเลย ก็คือสรุปบนล่างนั่นเองนะครับเขียนเป็นตัวเลขให้สมาชิกเพราะว่าสูตรก็ สมาชิกก็ดูมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ ก็มาถึงข่าวสรุปมา3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างวันนี้วันที่8แล้วนะสมาชิกนะมา สรุปให้สมาชิกได้รับชมกัน ก่อนที่จะเข้าไปดูชุดสรุปเดี๋ยวมาฟันธง เน้นๆเด่นล่างให้สมาชิกนะครับ เด่นล่างตัวเดียวนะครับฟันธงให้เลยนะครับในงวดนี้ประจำช่องแอดทรนักคำนวณสุดท้ายแล้วนะครับเด่นตัวนี้ตัวเดียวเลยล่าง งวดนี้มาไม่มาไม่รู้เหมือนกันนะตามสูตรแต่มันชนกันเยอะที่สุดก็คือ นะครับเลขตัวนี้เดี๋ยวดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีทำให้เหมือนเดิมนะครับเอาก่อนที่จะเข้าไปดูชุดสรุปกันนะครับ ยังไงนะครับผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ช่อง นะครับ แอดทรนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆ มาให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับเอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน คำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะสมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกนะ ก่อนที่จะไปสรุปจับเป็นตัวเลขให้นะครับมาดู วิ่งล่างคัดเน้นๆฟันธงให้ตัวเดียวเลยในงวดนี้นะครับ ก็คือสูตรนี้ นะครับ เดี๋ยวมีวิธีทำนะครับงวดแรกสูตรได้เลข1ครับพอดอก91นะครับ1มาที่หลักหน่วยล่าง ครับ มาได้ทุกหลักนะครับ งวดที่2ฮะสูตรได้เลข8ครับพอดอก85ครับ8มาที่หลัก10ล่าง งวดที่3นะงวดที่3สูตรได้เลข8ครับพอดอก8 9 8ฮะมาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่3 งวดที่4ฮะสูตร วิ่งล่างตัวเดียวฟันธงได้เลข1ฮะพอออก6 1 1ก็มาที่นะครับ หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่4ครับถูกงวดที่4ตามสูตร งวดที่5ฮะ สูตรได้เลข9ตัวเดียว พอออก09 9ครับมาที่หลัก หน่วยล่างนะ9มาที่หลักหน่วยล่าง อ่ะมาต่อกันงวดที่ ต่อกันที่6นะครับ งวดที่ผ่านมา สูตรได้เลข4ตัวเดียวฮะพอดอก4 3 4ก็มาที่ หลัก10ล่างนะครับงวดที่ผ่านมา4มาที่หลัก10ล่าง มาต่อกันฮะงวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันนะครับ อันนี้ก็คือวิธีคิดนะแล้วก็วิธีทำนะครับ นำหลักหมื่นนำหลักแสนบวกกัน2ครั้ง มาบวกหลักพัน1ครั้ง บวกหน่วยบุญ1ครั้ง บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็บวก100 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข8คงที่นะครับ บวกกันดู9 9ลงท้ายเลข8 8บวก1ลงท้ายเลข9 9บวก5ลงท้ายเลข4นะ4บวก8ลงท้ายเลข2 2บวก3ลงท้ายเลข5 5บวก8คงที่นะครับลงท้ายเลข3งวดนี้วิ่งล่างตัวเดียวเลยครับ3นะครับ วัดดวงกันไปเลยไม่ต้องเยอะ ตัวฮะงวดนี้นะครับเพราะมันเป็นนะครับหวยสัญจรด้วยนะครับใครชอบเลข3ก็ค่อย จัดไปนะครับใครไม่ชอบมองผ่านนะครับ จะมาหรือเปล่าไม่รู้นะ3สมาชิกนะใครชอบ3ก็แคปไว้ฮะ แคปสูตรไว้เมื่อกี้นี้นะครับ3พระสมาชิก จะมาล่างอีกไหม3ครับ ผมจะวันที่1/3/67นะครับวิ่ง3ตัวเดียวเลยล่าง ครับ ทีนี้มานะครับ มาจับ ชุดสรุปบนล่างให้ นะครับ ชุดสรุปบนล่างให้เมื่อกี้นี้เด่นล่างนะได้ไปแล้วนะครับ3เด่นล่าง3ตัวเดียวเลยงวดนี้นะครับก็สูตรนี้แหละฮะ นี่ฮะนำมาจากสูตรนี้นะ ส่วน โทษทีครับสมาชิกแป๊บนึงไม่หลุด <laughs> ติดไมค์ก่อน <laughs> ส่วนบนนะครับเมื่อวานนี้ผมลงให้ไปแล้วบน มันมีเลขอะไรมั่งก็ไม่รู้ เด่นบนน่าจะมีสูตรนี้ สูตรหนึ่งตัวเด่นนะครับ เนี่ย ตามนี้นะสมาชิกนะ ไม่ต้องใช้เยอะนะครับอันนี้ก็คือบน นะตัวเด่นผมเน้นไปที่เลข0นะตัวรองก็คือเลข7นั่นเอง ตามสูตรนี้เลย ตัวรองคือเลข7นะ0กับ7ฮะ บน นะตัวเด่น ทีนี้มาจับคู่นะครับผมเขียนไว้ในกระดาษแล้ว ครับ มาจับคู่6ชุดฮะที่10หน่วยบนผมเน้นตรงนะครับ ก็จะได้เลขนะครับ06ฮะ07ฮะแล้วก็08นะครับ16ครับ17แล้วก็18อ่ะ6ชุดนี้ นะสมาชิกนะ6ชุดนี้ เน้นตรงนะครับ06 07 08แล้วก็16 17แล้วก็18 3ตัวบนนี้2ชุดนะ3ตัวบน ครับ417ฮะ กับ506 2ชุดนี้ ส่วน ล่าง นะครับ ก็จะมีทั้งหมดนะครับ4ชุดนะครับ30นะครับ32นะครับ36นะครับแล้วก็72ตามนี้เลยนะครับ ล่าง บน บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ เน้นล่างนะผมเน้นล่างให้นะครับสมาชิกนะผมเน้นให้2ชุดนี้ นะครับ2ชุดนี้ อันนี้ก็กันไป32กับ72นะครับเด่น ก็คือเลข3นั่นเองเด่นล่างนะครับ ทีนี้เด่นบนนะครับ มาเขียนเด่นบนก่อนเมื่อกี้นี้0กับ7เนาะ0กับ7ถ้าตัวเด่นบนนะครับ0กับ7ครับ0กับ7 2ตัวบนนะครับเลือกเอานะครับ ผมเน้น0กับ7นะครับ3ตัวบนก็407นะครับกับ506นะครับ2ตัวฮะ06นะครับกับ17จาก6ชุดผมเน้นไปที่2ชุดนี้นะครับแค่นั้นเองนะฮะสมาชิกนะ ก็ใครชอบเหมือนผมก็จัดไปฮะใครไม่ชอบนี้กรุณามองผ่านนะฮะ ช่องแอดทรนะครับ นักคำนวณนะครับ งวดประจำวันที่ 1/3/67 นะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่าน เฮงๆปังๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ